นางแพ นางแพ ง้วนครับ ง้วน ต่อเวลากลับบ้าน ง้วนๆ ครับ กินเพลินเลยเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมลง มาแล้ว เริ่มมาแล้ว อยู่ข้างบนนู้นอีกนู้น วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาเลยไม่นิ่งเลย ต้องใช้ขากล้องมันจะได้นิ่งๆ หน่อย แพรมานี่เร็ว มา แม่อยู่นี่ เร็วดิ แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว คู่แฝดนะตัวเนี้ย ขายตัวผู้ไปแล้ว ได้ 2 เดือนกว่าเอง อายุ 2 เดือนกว่าๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว นู้นเดินขึ้นไปนู้น กินหญ้าในแปลง มันเคยเป็นแปลงข้าวโพด เขาไถไว้ยังไม่ได้ทำเลย สบาย หญ้าเขียวๆ ไล่ทุ่งนะครับ แกะไล่ทุ่ง นี่ตัวนี้ชื่อลังสาดกับอีอะไรเนี่ย ของมีเค้กชื่ออะไรไม่รู้ นน ลิน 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 ไอ้โจไปไหนเนี่ย นู่นแน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ